แล้วบอกรุ่นบอกวันน่ะนั่งลงกันมัด ว่าถ้ารุ่นนี่อ่านั่งลงกันมัด สามคดีไหมเนี่ยเอาสอดแจ้งเลย อยากร้องกับกูกันวะ อ่ะลงไปรับสารภาพไปไหมมัด โทษนักจะได้กลายเป็นเบา มันต้องมากอมแบบ นั่นดอกเสือพันสังอ่า เข้าไปได้ไม่ได้ไม่รู้สาเหตุนอนดูมันนอนนั่น ตีนมัน ปีนป่ายอยู่นั่น ตอนมันนอนเท้ามันด้านนะใช่ไหมเออ ข้างซ้าย แล้วนี่บอกว่าเพื่อนไม่ได้เหยียบไฟจริงใช่ไหม เข้าไปคอมเมนต์นะ คนที่กินเจอยู่ภาคใต้ ที่ว่าแทงฉีดยาชาใช่ไหมฉีดยาชาก่อน ใครจะไปกล้าแทงสดๆก็เหมือนกับแทงแทงมุกเออ แทงมุกอยู่ในรอจอให้ออกมานะ อ่า แต่ของกูมันโดนอะไรวะ กูไม่รู้เหมือนกัน ตอนเป็นเด็ก โดนนี้อยู่ข้างในสำนักพระราชวังใช่ ตีกูเลยใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไอ้นี่เอามาเล่าเล่า เอาเด็กที่ฉลาด ไอ้ตรงที่ว่าใช้ให้ไปดูหมาดูแมวมันเกิดนั่นแหละ เล่าให้ไอ้พวกอยู่ข้างหลังฟังเนี่ย อ่าไอ้นี่ ไอ้นี่มึงโกหกพี่เขยมึงหรือเปล่า มึงโกหกพี่เขยมึงหรือเปล่าแต่ก่อนน่ะ ไอ้บอลไหน โกหกไหมบอกมานั่งลง ที่ว่ากูไปงานแต่งมึงนะบอกมานั่งลงถ้าบอกอ้อมชายอยู่นั่นน่ะ ฝ่ามือไปใส่กลางหลังหนึ่งครั้ง บอกมานั่งลง ใส่เข้าไปเลย ดังๆกว่านี้ กูบอกให้ดังๆกว่านี้ เจ็บไหม เออนั่นละ ทำจริงอ่ะทำจริงใช่ไหมโอเค แค่นั้นมึงจะไปโกหกมันต่อไป